สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นในการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงนะครับคลิปนี้ก็เป็นดวงประจำวันที่ 16 มิถุนายนพุทธศักราช 2566 นี้นะครับเป็นดวงของผู้เกิดทั้ง 7 วันเกิดเป็นดวงประจำรายวันนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณทุกการกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหมอหยุ่นนะครับ ขอย้ำนะครับว่าเป็นดวงกว้างๆจากการอ่านไพ่ยิปซีเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นดวงก็จะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือว่าจะไม่ได้ตรงกับดวงของผู้ใดเลยก็ได้นะครับก็ขอให้พิจารณา รับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจเป็นแนวทางของท่านเท่านั้นก็พอนะครับขอบคุณครับมาดูกันนะครับว่าทั้ง7วันเกิด จะเป็นไปในทิศทางใดบ้างในวันที่ 16 มิถุนายนนี้นะครับ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะครับดวงของท่านในวันนี้นะครับก็มี Eight of Wands 8 ไม้เท้านะครับแล้วก็มี Two of Swords 2 ดาบนะครับแล้วก็มี The Hangman นะครับงานของชาววันอาทิตย์ในวันนี้ก็มีงานเยอะนะครับที่จะต้องทำรับมือบางคนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเข้ามาแบบฉับพลันนะครับแต่ก็เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีบางทีก็มีการโยกย้ายหน้าที่การงานเปลี่ยนแปลงแผนกทำงานเลื่อนขั้นทำงานนะครับที่อาจจะได้รับ การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการเปลี่ยนขั้นเงินเดือนเปลี่ยนหน้าที่เกิดขึ้นนะครับบางคนก็มีธุรกิจออนไลน์ที่เข้ามาในช่วงวันนี้นะครับที่มี เข้ามาเยอะนะครับแล้วก็เป็นไปในทิศทางที่ดีที่จะสร้างรายได้เข้ามาให้เกิดขึ้นนะครับบางคนมีสถานการณ์บางอย่างที่ต้องรอคอยนะครับในเรื่องของการที่จะตัดสินใจบางทีข้อมูลอะไรก็ยังไม่พร้อมยังไม่สมบูรณ์นะครับก็จำเป็นที่จะต้องรอกับงานบางชิ้นบางอย่างที่ยังดำเนินการไม่ได้นะครับส่วนในเส้นทางทางการเงินวันนี้ของชาววันอาทิตย์นะครับก็เป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับที่มีรายได้เข้ามาบางคนก็มีโชคลาภเข้ามาได้ด้วยนะครับในวันนี้นะครับก็เป็นโอกาสดีๆเส้นทางทางการเงินที่บางคนก็มีมากกว่า1เส้นทางที่มีเข้ามานะครับจากงานหลักงานประจำและก็งานเสริมเพิ่มเติมเข้ามางานธุรกิจออนไลน์ที่มีเข้ามาก็สร้างรายได้หมุนเวียนเข้ามาในวันนี้เป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับบางคนก็มีในเรื่องของการรอคอยในเรื่องของการเงินที่ อาจจะมีการเลื่อนนัดชำระกันขึ้นก็อาจจะต้องรอคอยในการที่จะได้รับเงินบางก้อนบางส่วนด้วยนะครับส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในวันนี้คนที่โสดนะครับก็ยังต้องรอต่อไปนะครับเพราะว่ายังต้องอดทน ใช้ระยะเวลาก่อนที่จะได้พบคนรักเข้ามานะครับบางคนก็ ยังลังเลอยู่ในเรื่องของการตัดสินใจที่จะหาคนรักหรือจะก่อเป็นโสดกับการทำงาน ก็เลยยังไม่ตัดสินใจอะไรในเรื่องของการที่จะหาคนรักหรืออะไรก็ตามนะครับ บางคนก็มีโอกาสได้พบเจอใครเข้ามาอย่างรวดเร็วได้โดยที่ไม่ทันระวังตัวก็ได้ที่อาจจะมีเข้ามาในวันนี้นะครับ ที่จะพบ เจอในวันนี้ก็เป็นความรักที่ดีๆเข้ามานะครับ แต่กว่าจะสำเร็จก็ต้องรอเวลานะครับ ถึงแม้จะเป็นรักดีๆหรือจะเป็นคู่หาคู่รักคู่ครองกันก็ตามนะครับ แต่ก็ต้องใช้ระยะเวลากว่าจะเกิดความสำเร็จนะครับ ส่วนใน คนที่เป็น คู่รักคู่ครองที่ใช้ชีวิตร่วมกันนะครับ ก็ เอา วันนี้ก็จะมีความเข้าใจที่ ดี ต่อกันนะครับ ก็มีความสุขมีการอะไรที่เปลี่ยนแปลงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เข้ามาบ้างนะครับ บางคนก็จะมีการจัดการในเรื่องของการไปเที่ยวด้วยกันนะครับ เพื่อเป็นการสร้างความสัมพันธ์ในความรักนะครับ ส่วนบางคู่ก็ระมัดระวังนะครับ ที่บางที มีสถานการณ์ของเข้ามาทำให้เกิดความต้องใช้ความอดทนนะครับ บางทีคนรักหรือเราเองบางทีอาจจะเป็นผู้ที่นำเรื่องบางเรื่องก็มาเป็นเรื่อง จุกจิกเล็กๆน้อยๆเข้ามาคิดเองเออเองก็อาจจะทำให้ความรักความสัมพันธ์เกิดความอึดอัดขึ้นได้เช่นกันอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ ส่วนเลขหน้าไพ่ของชาววันอาทิตย์ในวันนี้นะครับ ก็มี 8 2 และก็ 1 2 นะครับ ก็ขอให้ชาววันอาทิตย์มีความสุขสดใส มีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับ ขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันจันทร์นะครับ ดวงของท่านในวันนี้นะครับ Nine of Pentacles อัศวินถือเหรียญนะครับ แล้วก็ Three of Pentacles 3 เหรียญนะครับ แล้วก็ King of Pentacles ราชาถือเหรียญนะครับ วันนี้ก็ขึ้นไพ่เหรียญทั้งหมดของชาววันจันทร์นะครับ ก็เป็นโอกาสดีๆ วันนี้ของชาววันจันทร์นะครับ ที่มีสิ่งดีๆ น่าจะเป็นในทิศทางของการเงินที่เด่นเป็นพิเศษนะครับ ในเรื่องของการงานที่เกิดความสำเร็จที่ดีนะครับ การงานที่มั่นคงอยู่แล้วก็สร้างรายได้รายรับที่มีมั่นคงที่สร้างเส้นทางทางการเงินที่ดีนะครับ แม้จะไปอย่างเชื่องช้าแต่ก็เป็นด้วยความมั่นคงที่สร้างค่าเม็ดเงิน ออกมานะครับ บางคนก็มีการมองในการที่จะทำธุรกิจต่างๆ เพิ่มเติมขยับขยายนะครับ มีการปรึกษาหรือกันคุยกันในเรื่องของการธุรกิจปาณิชนะครับ ที่จะดำเนินการธุรกิจต่อไปอาจจะมองหาแหล่งเงินทุนที่จะมาลงทุนเพิ่มเติม ในการที่จะสร้าง ออกดอกออกผลทั้งระยะใกล้และก็ระยะไกลนะครับ ที่จะทำให้ ชาววันจันทร์ในวันนี้ก็ดำเนินการอะไรก็เกิดผลสำเร็จที่ดีนะครับเป็นเงินเป็นทองที่ดีนะครับส่วนในเส้นทางทางการเงินในวันนี้ของชาววันจันทร์นะครับก็เป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับจากการธุรกิจการค้าพาณิชย์ต่างๆ งานหลักประจำที่มีค่าเม็ดเงินเข้ามาเป็นหลักอยู่แล้วนะครับและก็เรื่องโชคลาภวันนี้ก็มีโอกาสที่จะได้ลุ้นโชคลาภทั้งโชคลาภในการงานและก็โชคลาภที่อาจจะฟลุกๆเข้ามาด้วยสำหรับบางคนนะครับก็เป็นโอกาสดีๆในเส้นทางทางการเงินนะครับเงินคล่องตัวดีไม่มีเรื่องเดือดร้อนอะไรในเรื่องเงินทองนะครับส่วนในเรื่องความรักความสัมพันธ์นั้นคนที่โสดนั้นก็อาจจะ ยังเป็นความโสดไปเรื่อยๆนะครับจะมองถึงการสร้างหาเงินรายได้มากกว่านะครับก็ยังไม่ก็อยากจะไป คิดถึงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับก็ยัง ใช้เวลากับการหาเงินสร้างงานให้มั่นคงให้ดียิ่งยิ่งขึ้นต่อไปนะครับส่วนคนที่คบอยู่ก็อาจจะมีการมอง คุยกันในเรื่องของอนาคตของตนเองนะครับ ที่จะไปคู่ด้วยกันมองถึง ชีวิตที่จะสร้างให้เกิดความ มั่นคงในอนาคตที่จะเป็นคู่กันและก็สร้างฐานะให้เป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในวันนี้นะครับแม้จะใช้เวลาอยู่กับการทำงานแต่ก็ยังมีการดูแลคุยกันในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ให้เป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับก็จะมองเห็นถึงคุณค่าซึ่งกันและกันก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์ ไปแบบปกติอยู่นะครับไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนักไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์เข้ามาให้ตื่นเต้นในวันนี้นะครับส่วนเลขหน้าไพ่ของชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับก็มี1 2 3และก็1 4นะครับก็ขอให้ชาววันจันทร์มีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันอังคารนะครับดวงของท่านในวันนี้นะครับ Nine of Wands นะครับแล้วก็ Wheel of Fortune นะครับแล้วก็ The Lovers นะครับชาววันอังคารในวันนี้มีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่มีเข้ามานะครับอาจจะ การเดินทางในการทำงานนะครับบางคนก็อาจจะต้องเดินทางเกิดขึ้นในวันนี้นะครับหรือไม่ก็อาจจะออกนอกพื้นที่ ที่ไม่ได้อยู่ในออฟฟิศหรือไม่ได้อยู่ในสำนักงานบางคนก็ที่มีธุรกิจก็อาจจะต้องเดินทางไปดูแลธุรกิจที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่มีเข้ามาในวันนี้นะครับก็เปลี่ยนแปลงไป ในทิศทางที่ดีที่จะสร้าง ในเรื่องของการงานให้ไปสู่ความมั่งคั่งมั่นคงนะครับบางทีบางคนก็มีสถานการณ์ของการที่จะต้องเลือกนะระหว่างงานกับอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับที่จะต้องตัดสินใจเลือกเพื่อ ให้เป็นไปในทิศทางหนึ่งทิศทางใดนะครับหรือบางคนก็อาจจะ มีการเลือกงานที่เข้ามานะครับ ที่บางทีก็งานเก่าก็มีอยู่แล้วแต่งานใหม่ก็ได้โอกาสเข้ามาก็อาจจะต้องตัดสินใจในเรื่องของการที่จะเลือกงานนะครับว่าเลือกงานหนึ่งงานใดนะครับแต่ถ้าพร้อมในการที่จะบริหารดูแลงานให้เป็นไปพร้อมกันทั้งสองงานก็สามารถทำได้ก็ทำคู่กันไปที่จะสร้างรายได้มากกว่า1เส้นทางนะครับส่วนคนที่ไปสมัครงานเอาไว้ก็มีโอกาสนะครับในการที่จะได้รับการคัดเลือก ให้ไป ทำงานซึ่งอาจจะเกิดขึ้นมากกว่า1ที่ก็ได้นะครับถ้าท่านอาจสมัครไว้หลายๆที่นะครับซึ่งท่านจะต้องตัดสินใจในเรื่องของการที่จะเลือกทำที่หนึ่งที่ใดที่เหมาะสมที่จะเห็นถึงอนาคตที่ดีกว่ากันนะครับส่วน ใน การทำงานที่ทำมากกว่า1คนที่ทำกันเป็นทีมก็วันนี้ก็มีความเข้าใจที่ดีต่อกันก็ทำให้การงานนั้นเดินหน้าไปได้ด้วยดีนะครับ ก็อาจจะมีความกระตือรือร้นในเรื่องของการงานวันนี้สักหน่อยนะครับจากวันอังคารนะครับส่วนเส้นทางทางการเงินนะครับก็มีโอกาสดีๆในเรื่องของ การเงินที่มีเข้ามาในวันนี้นะครับก็มีการเปลี่ยนแปลง ที่ ดีกว่าเดิมนะครับเส้นทางทางการเงินก็จะเข้ามารวดเร็วกว่าที่เคยเป็นนะครับ มีหลายๆเส้นทางที่มากกว่า1เส้นทางที่มีให้ได้รับในวันนี้บางคนก็อาจจะมีโชคลาภด้วยในวันนี้นะครับที่อาจจะโชคลาภอาจจะเป็นโชคลาภปานกลางสำหรับชาววันอังคารนะครับและในเรื่องของการที่จะได้รับมรดกที่อาจจะมีเข้ามาให้กับชาววันอังคารได้ด้วยนะครับส่วนความรักความสัมพันธ์ในวันนี้นะครับคนที่โสดก็ระวังคนที่เข้ามาจีบแบบรุกหนักเข้ามาสร้างความรักความสัมพันธ์ให้เกิดได้นะครับแต่ก็ระมัดระวังด้วยถ้ามาไวก็ไปไวได้ด้วยเช่นกันนะครับส่วนบางคนก็ ที่คบกัน ก็มีความรักความสัมพันธ์ที่ดีนะครับถ้าที่ผ่านมาเส้นทางความรักไม่ค่อยเข้าใจกันก็จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดียิ่งขึ้นนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์นั้นก็จะมีความรักความเข้าใจที่ดีต่อกันบางคู่ก็จะมีการไปท่องเที่ยวด้วยกันที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับหรือบางคนก็อาจจะนำคู่ไปท่องเที่ยวด้วยแล้วก็ไปร่วมในการสัมมนาด้วยที่อาจจะเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับส่วนเลขหน้าไพ่ของชาววันอังคารในวันนี้นะครับก็มี1 2 1 0 และก็ 6 นะครับก็ขอให้ชาววันอังคารมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับผู้ที่เกิดวันพุธกลางวันนะครับดวงของท่านในวันนี้นะครับ King of Pentacles นะครับราชาถือเหรียญ Nine of Pentacles 9 เหรียญนะครับแล้วก็ Temperance นะครับ ชาววันพุธกลางวันในวันนี้นะครับก็เป็นโอกาสที่ดีอยู่นะครับในเรื่องของการงานที่ทำอยู่ก็มีความมั่นคงนะครับจากการทุ่มเทแรงกายแรงใจนะครับทุ่มทุนเอาไว้ก็เป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับสร้างความ balance ความสมดุลให้เกิดขึ้นกับ หน้าที่การงานที่เป็นไปในทิศทางที่ดีทำอะไรวันนี้ไม่ว่าจะเป็นที่ทำประจำอยู่แล้วหรือทำอะไรเพิ่มเติมก็มาก็จะเป็น สร้างค่าเม็ดเงินให้เป็นไปในทิศทางที่ดีในเรื่องของการงานและก็สร้างความมั่นคงที่จะนำมาซึ่งรายได้นะครับบางคนก็มีรายได้เข้ามาที่มากกว่า1เส้นทางในวันนี้ที่ทำให้การเงินก็มีความคล่องตัวนะครับแม้บางคนเส้นทางการเงินมีเยอะมีหลายเส้นทางแต่เส้นทางละไม่มากก็ตามนะครับแต่ก็เมื่อรวมกันแล้วก็จะกลายเป็นความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ความคล่องตัวที่นำ ไปสู่ความมั่งมีสีสุขที่ดีนะครับก็เป็นโอกาสดีๆในเรื่องการงานที่จะสร้างค่าเม็ดเงินให้เกิดความมั่นคงที่ดีนะครับบางคนก็จะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างเล็กๆน้อยๆที่เข้ามาในช่วง ระยะในช่วงวันนี้นะครับบางคนก็มีการเดินทางในเรื่องของการงานได้ด้วยในวันนี้ที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับส่วนเส้นทางทางการเงินก็มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ที่ดีนะครับมีเงินเข้ามาส่วนความรักความสัมพันธ์ในวันนี้คนโสดก็มีโอกาสได้พบเจอใครเข้าสักคนได้นะครับจากการเดินทางที่อาจจะเข้ามาสร้างความรักความรู้สึกที่ดีๆให้กันนะครับที่อาจจะพบเจอคนต่างถิ่นได้ส่วนคนที่รักความเป็นโสดอยู่ก็ยังมีความสุขกับการใช้จ่ายเงินทองความดำเนินชีวิตไปด้วยความสุขที่ดีก็ยังไม่รู้สึกอ้างว้างใดๆในความรักความสัมพันธ์นะครับก็พึงพอใจกับความเป็นโสดนะครับ ส่วน คู่รักคู่สัมพันธ์ในวันนี้นะครับก็จะต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่ต้องปรับสมดุลด้วยนะครับในความรักความสัมพันธ์ก็บางทีอาจจะใช้เวลาอยู่กับการทุ่มเทการทำงานอาจจะมากไปนะครับก็เลยอาจจะ ละเลยในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ไปบ้างนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องพยายามปรับสมดุลนะครับอย่าทำแต่งานเพลินแล้วก็จะลืมความรักความสัมพันธ์นะครับก็พยายามจัดเวลาทั้งการทำงานและก็ดูแลความรักให้เป็นไปอย่างเหมาะสมนะครับก็จะทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคู่รักนั้นเดินหน้าไปได้ด้วยดีด้วยความสุขที่อุดมสมบูรณ์ทั้งความรักและก็ทรัพย์สินเงินทองนะครับส่วนเลขหน้าไพ่ของชาววันพุธกลางวันในวันนี้นะครับก็มี149 และก็14นะครับก็ขอให้ชาววัน พุธกลางวันมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืนนะครับดวงของท่านในวันนี้นะครับ Eight of Swords 1 ดาบนะครับแล้วก็ The Sun นะครับแล้วก็ Nine of Cups อัศวินถือถ้วยนะครับชาววันพุธกลางคืนในวันนี้นะครับก็อาจจะมีอะไรเข้ามาโอกาสใหม่ๆที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในวันนี้นะครับซึ่งก็อาจจะมีปัญหาใหม่ๆเข้ามาให้แก้ไขให้จัดการด้วยในวันนี้นะครับแต่ก็เป็นเพียงปัญหาจุกจิกเล็กๆน้อยๆเท่านั้นของการเริ่มต้นก็สามารถที่จะจัดการคลี่คลายแก้ไขไปได้ด้วยดีนะครับไม่เป็นปัญหาบานปลายหรือเป็นปัญหาการากาสังนะครับและก็จะเกิดความสดใสกับชีวิตของชาววันพุธกลางคืนในวันนี้ที่ไพ่เดอะซันขึ้นมาก็เป็นโอกาสดีๆวันนี้วันหนึ่งนะครับที่สร้างโอกาสดีๆให้กับชาววันพุธกลางคืนไม่ว่าจะเรื่องของการ งานการเงินและก็ความรักที่จะมีเข้ามานะครับ การงานแม้จะเป็นไปแบบเรื่อยๆ ไม่ได้รีบเร่งพุ่งทะยานอะไรมากมายนักนะครับ แต่ก็เป็นงานที่รักงานที่ชอบ และก็ดูแลด้วยความรักด้วยความใส่ใจนะครับ ก็ทำให้การงานหรือธุรกิจใดๆก็ตาม ก็เป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับ ก็สร้างความรักความพึงพอใจให้กับผู้ใช้บริการ หรือว่าผู้ที่เข้ามาอุดหนุนก็เป็นที่พึงพอใจก็เป็นโอกาสดีๆ ในการที่จะสร้างค่าเม็ดเงินให้มีเข้ามานะครับ ซึ่งเส้นทางทางการเงินในวันนี้ของชาววันพุธกลางคืนก็เป็นเส้นทางที่ดีนะครับ ที่มีเข้ามาทั้งรายได้หลักงานประจำ แล้วก็เส้นทางใหม่ๆที่มีเข้ามาด้วยนะครับ และก็โอกาสในการที่จะได้ลุ้นโชคลาภวันนี้ก็มีให้กับชาววันพุธกลางคืนด้วยนะครับ ที่บางที เด็กๆหรือ ผู้อ่อนเยาว์ที่หน้าตาสดใสอาจจะนำโชคนำลาภมาให้หรือไม่ก็ลูกน้องบริวารนะครับ ที่อาจจะนำโอกาสดีๆในเรื่องเงินเงินทองทองเข้ามาในการที่จะได้ลุ้นเงินก้อนโตโชคลาภก้อนใหญ่ๆวันนี้ที่จะเกิดขึ้นนะครับ ส่วนในเรื่องของการใช้จ่ายก็เป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับ มีการจัดระบบระเบียบวางแผนในเรื่องของการใช้จ่ายที่ดีนะครับ ก็ไม่ได้ฟุ่มเฟือยอะไรมากนักนะครับ ส่วนความรักความสัมพันธ์ในวันนี้นะครับชาววันพุธกลางคืนคนที่โสดก็มีโอกาสในการที่จะได้พบเจอใครสักคนหนึ่งนะครับ หลังจากที่เดินทางหวังที่จะมอบความรักดีๆให้กับใครนะครับ ก็เป็นช่วงของความรักความสัมพันธ์จะมีการพัฒนาไปในทิศทางที่ดี ก็มีโอกาสพบเจอใครเข้ามา ที่จะสร้างความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะเริ่มต้นเกิดขึ้น และก็ประสบความสำเร็จเป็นชีวิตที่สดใสคู่ต่อไปได้ดีนะครับ ส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในวันนี้ก็มีการพัฒนาทิศทางการรักไปในทิศทางที่ดีนะครับ มีความเป็นโรแมนติกเป็นพิเศษในความรักความสัมพันธ์ในวันนี้นะครับถ้าที่ผ่านมามีปัญหาอะไรในความรักความสัมพันธ์ก็จะพัฒนาไปในทิศทางที่ดีมากกว่าเดิมนะครับ ก็ไปสู่ความรักที่อบอุ่นที่มีความโรแมนติกซึ่งกันและกันนะครับ ส่วนเลขหน้าไพ่ของชาววันพุธกลางคืนในวันนี้นะครับ ก็มี1นะครับ แล้วก็ 19 แล้วก็ 12 นะครับ ก็ 1 เยอะสักหน่อยนะครับ ก็ขอให้ชาววันพุธกลางคืนมีความ สุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับ ขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับ ดวงของท่านในวันนี้นะครับ ก็มี Justice นะครับ แล้วก็มี Queen of Swords นะครับ ราชินีถือดาบ แล้วก็ Knight of Swords อัศวินถือดาบนะครับ อะไรที่จะเกิดขึ้นกับการงานหรือการเงินของชาว วันพฤหัสบดีในวันนี้นะครับก็เป็นไปอย่างเหมาะสมสิ่งที่คู่ควรสมควรที่จะมีให้กับชาววันพฤหัสบดีในวันนี้นะครับปัญหาอะไรที่มีเข้ามาจุกจิกก็สามารถที่จะจัดการแก้ไขนะครับบางทีสถานการณ์ของการที่จะ เกี่ยวกับการไกล่เกลี่ยในเรื่องของความถูกต้องความยุติธรรมกับ เกี่ยวกับการงานในวันนี้ก็จะเกี่ยวข้องนะครับหรืออาจจะเกี่ยวข้องในเรื่องของการเซ็นสัญญาอะไรใดๆที่อาจจะเกิดขึ้นได้กับการงานของธุรกิจต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ ก็เป็นไปในทิศทางที่ดีวันนี้ก็อาจจะมีในเรื่องของใจร้อนที่อาจจะมีเข้ามาด้วยนะครับหรืออาจจะต้องการเดินทางในวันนี้เกี่ยวกับการงานเกิดขึ้นได้ด้วยหรือเรียกว่าวันนี้ก็อาจจะมีไฟแรงเป็นพิเศษในเรื่องของการที่จะทำงานนะครับมีความกระตือรือร้นแต่ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของใจร้อนนะครับเพราะฉะนั้นการใจร้อนมากเกินไปบางทีก็อาจจะทำให้เรามองข้ามถึงปัญหาที่เกิดขึ้นและก็อาจจะมองข้ามถึงแนวทางที่จะแก้ไขที่อาจจะมีอะไรก็มาปกปิดบังได้นะครับที่ทำให้เราไม่พบเจอทางแก้ไขก็ได้นี่ก็ต้องระมัดระวังนะครับใจเย็นๆค่อยๆใจคิดเหตุผล มาประกอบนะครับก็จะทำให้ อุปสรรคปัญหาใดๆที่มีเข้ามาก็สามารถคลี่คลายไปได้ด้วยดีนะครับส่วนเส้นทางทางการเงินในวันนี้ก็เป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับแม้ว่าบางคนนั้นก็จะมีรายจ่ายที่รออยู่พุ่งตัวนะครับแต่ก็พยายามที่จะหาเงินเข้ามา ที่จะใช้จ่ายกับสิ่งที่จะต้องชำระนะครับแต่ก็เป็นไปในทิศทางที่ดีเงินเข้ามาอย่างเหมาะสมที่จะเกิดขึ้นนะครับที่จะนำมาใช้จ่ายกับสิ่งที่จะต้องชำระในวันนี้ด้วยเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับก็มีการวางระบบระเบียบไม่ให้ฟุ่มเฟือยในเรื่องของการใช้จ่ายเงินนะครับส่วนเส้นทางความรักความสัมพันธ์ในวันนี้นะครับคนที่โสดก็บางทีก็ยังเป็น ส่วนตัวสูงอยู่นะครับการที่จะ พบเจอใครที่ให้รู้สึกง่ายๆนั้นก็ยังยากอยู่นะครับก็ยังต้องกองความเป็นโสดอยู่ต่อไปนะครับบางคนก็ยังตั้งอีโก้สูงอยู่นะครับก็เลยไม่ค่อยเปิดโอกาสในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่จะมีขึ้นนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์นะครับในวันนี้ก็ต้อง แม้ความรักจะเป็นไปอย่างเหมาะสมก็ตามนะครับแต่ก็ต้องพยายาม ระงับ ในเรื่องของอารมณ์ด้วยนะครับบางทีมีบางสิ่งบางอย่างเข้ามาแล้วก็ทำให้อารมณ์ร้อนหรือนั้นพลันเล่นก็อาจจะทำให้มีปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ได้ด้วยนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ร้อนสักนิดหนึ่งนะครับส่วนเลขหน้าไพ่ของชาว วันพฤหัสบดีในวันนี้นะครับก็มี 1 1 1312 นะครับก็ขอให้ชาว วันพฤหัสบดีมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันศุกร์นะครับดวงของท่านในวันนี้นะครับก็มี Nine of Wands นะครับอัศวินถือไม้เท้าแล้วก็ The World นะครับแล้วก็ไพ่เดทนะครับการงานของชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับอาจจะมีอะไรที่เกิดขึ้นในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นแบบไม่ทันระวังตัวไม่ทันตั้งตัวที่อาจจะเกิดขึ้นแบบฉับพลันนะครับที่อาจจะทำให้ต้องเดินทางในวันนี้เกิดขึ้นนะครับบางคนก็จะต้องเดินทางไปถึงต่างประเทศได้ด้วยนะครับกับหน้าที่การงานนะครับอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องธุรกิจการงานหรือบางคนก็ไปประจำตำแหน่งมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของหน้าที่การงานที่จะไปประกอบสัมมาอาชีพนะครับที่จะต้องเปลี่ยนแหล่งที่อยู่ที่ทำมาหาเลี้ยงชีพเกิดขึ้นได้สำหรับบางคนนะครับที่จะต้องเดินทางบางคนก็เดินทางที่ระยะใกล้นะครับออกนอกพื้นที่ที่ทำงานของตัวเองไปออกงานกลางแจ้งในวันนี้นะครับหรืออาจจะเดินทางไปต่างจังหวัดได้ด้วยเช่นกันนะครับก็การงานก็เกิดความสำเร็จที่ดีนะครับแม้บางทีในเรื่องของการ เปลี่ยนแปลงที่ เปลี่ยนที่ทำมาหากินที่อาจจะไม่ตั้งใจหรือไม่เต็มใจก็ตามแต่ก็จำเป็นจะต้องได้รับการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้ด้วยสำหรับบางคนนะครับการงานที่สำเร็จที่ดีนะครับก็สร้างค่าทางทิศทางการเงินเข้ามาในวันนี้นะครับก็นำมาบางคนก็มีเงินตราจากต่างประเทศหลั่งไหลเข้ามาด้วยนะครับก็เป็นทิศทางการเงินที่ดีในวันนี้นะครับแม้จะมีรายจ่าย ที่รออยู่เช่นกันก็ตามนะครับแต่บางคนก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับที่อาจจะเกิดการสูญเสียเงินที่เกิดขึ้นเป็นเงินรายจ่ายที่อาจจะไม่มีในโปรแกรมหรือไม่ได้คิดไม่ได้วางแผน และก็ไม่มีในโปรแกรมที่จะเสียจะจ่ายนะครับก็ต้องดูดีๆด้วยระมัดระวังด้วยนะครับส่วนความรักความสัมพันธ์ในวันนี้นะครับ บางคนก็ที่คบกันมาถ้าความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมาไม่ดี นะครับก็จะมีการจบลงสำหรับคู่รักบางคู่บางคนที่กำลังคบกันอยู่นะครับส่วน คนโสดก็มีโอกาสได้พบเจอใครที่มีความ เร่งรีบเร่งร้อนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์หรือผู้ที่เข้ามาจีบแบบรุกหนักที่อาจจะเจอได้ในวันนี้นะครับที่เข้ามาสัมพันธ์อาจจะพบจากการเดินทางหรือหน้าที่การงานที่ มีเข้ามาในวันนี้นะครับก็ทำให้เจอเป็นความรักที่มาเร็วและก็ไปเร็วได้เช่นกันอันนี้ก็ต้องดูดีๆด้วยนะครับส่วนบางคู่ก็จะพบเจอคู่ที่เป็นคู่สมพงษ์คู่รักคู่ที่เหมาะสมกิ่งทองใบหยกที่อาจจะเกิดขึ้นได้ความรักความสัมพันธ์นี้ที่จะไปสู่อนาคตที่เป็นคู่รักที่ดีนะครับแม้ว่าบางทีชาววันศุกร์ไม่ได้ดำเนินการจีบประสานความสัมพันธ์ให้เกิดความสำเร็จขึ้นแต่บางทีผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะเข้ามาเกี่ยวข้องจัดการได้ในอนาคตเพื่อที่จะให้เป็นความรักที่เกิดความสมหวังเป็นคู่ครองกันต่อไปได้ด้วยอันนี้ก็มีเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในวันนี้ก็ความรักความสัมพันธ์นั้นก็บางคน ก็จะมีเรื่องต้องเดินทางห่างเหินกันด้วยวาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบนะครับ ก็จะไม่วันนี้ต้องห่างกันในความรักความสัมพันธ์เกิดขึ้นนะครับ บางคู่บางท่านก็มีการไปท่องเที่ยวด้วยกันนะครับ ที่จะไปใช้ชีวิตร่วมกันกับหาความสุขความสำราญ สร้างความรักความแน่นแน่นให้เกิดขึ้น เที่ยวได้ทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศสำหรับบางคู่นะครับ และก็บางคู่ก็จะไปเที่ยวด้วยไปสัมมนาความรู้ด้วย ก็ทำให้เป็นโอกาสดีๆที่มีเข้ามานะครับ ส่วนเลขหน้าไพ่ของชาว วัน ศุกร์ในวันนี้นะครับก็มี 1220 และก็ 13 นะครับ ก็ขอให้ชาววันศุกร์มีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันเสาร์นะครับดวงของท่านในวันนี้นะครับ The Moon นะครับแล้วก็ Four of Swords 4 ดาบนะครับแล้วก็ Wheel of Fortune นะครับบางทีวันนี้ชาววันเสาร์นั้นก็จะมีสถานการณ์ของความรู้สึกคิดกังวลอยู่ในใจนะครับในเรื่องของบางเรื่องที่อาจจะมีเข้ามาสร้างความกังวลให้เกิดขึ้นนะครับใน เกี่ยวกับการงานที่มีความนิ่งตัวมีความเป็นเสถียรอยู่แล้วก็จะกังวลว่ามีอะไรเข้ามากล้ำกลายทำให้เกิดความสั่นคลอนในเรื่องของการงานได้ก็อาจจะมีความคิดวิตกกังวลอยู่นะครับหรือในเรื่องของการงานที่อาจจะได้การเตรียมไว้แล้วจัดการไว้แล้วมีกำหนดการอยู่แล้วกลัวว่าจะมีการยกเลิกหรือมีการเลื่อนออกไปหรือไม่ นะครับก็อาจจะมีความคิดวิตกกังวลอยู่นะครับแต่อย่างไรก็ตามวันนี้ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงก็จะเกิดขึ้น ให้กับชาววันเสาร์นะครับที่เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนะครับก็จะทำให้เป็นโอกาสดีๆที่มีเข้ามานะครับการเปลี่ยนแปลงทั้งในเรื่องของการงานการเงินและก็อาจจะความรักด้วยนะครับที่มีเปลี่ยนแปลงในวันนี้เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีกว่าเดิมนะครับคนที่ว่างงานอยู่ก็มีโอกาสที่จะได้มีงานทำที่จะเกิดขึ้นได้ด้วยในวันนี้นะครับก็จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆเข้ามาในเรื่องของการงานนะครับก็ทำให้งานที่มั่นคงอยู่แล้วก็มีความมั่นคงที่ดีต่อไปนะครับทำให้สร้างค่า ทิศทางการเงินที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับส่วนวันนี้บางคนก็มี ในเรื่องของโอกาสที่จะได้รับโชคลาภก้อนใหญ่ที่มีเข้ามาด้วยนะครับหรือจะได้รับมรดกที่เป็นอสังหาริมทรัพย์ที่มีเข้ามาให้ชาววันเสาร์ได้พึงพอใจในวันนี้นะครับส่วน ความรักความสัมพันธ์ในวันนี้นะครับคนที่โสดอยู่ก็บางทีก็ขอนิ่งๆกับความรักความสัมพันธ์นั้นก็ไม่ขอขยับกระเยื่อนอะไรนะครับบางทีที่ผ่านมาก็สาะแสวงหาความรักความสัมพันธ์แต่ไม่เกิดความสำเร็จนะครับก็วันนี้ขออยู่นิ่งๆไว้ก่อนนะครับหรือบางคนก็กลัวในความรักความสัมพันธ์ ที่เคยเจอเคยพบมาก็อาจจะทำให้มีความคิดกังวลกลัวในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับหรือบางคู่ที่มีความกระต้อนกระเต้นในความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมาก็ขอใช้เวลาในเรื่องของการหยุดนิ่งพักสักครู่หนึ่งนะครับเพื่อที่จะรอโอกาส ที่จะให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีในความรักความสัมพันธ์ต่อไปนะครับ ส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์นะครับ ในวันนี้ก็อาจจะมีปัญหาอะไรก็มาทำให้เป็นความกดดันเกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์ก็ต้องระมัดระวังนะครับ ก็พยายามนิ่งเอาไว้ก่อนนะครับ อยู่ในพื้นที่ส่วนตัวที่ปลอดภัยนะครับ แล้วก็ค่อยดำเนินการต่อในความรักความสัมพันธ์ก็มาคุยก็มาเจรจาคุยกันเพื่อเคลียร์ปัญหานะครับ ก็จะทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้น เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีต่อไปนะครับ เพียงแต่ถ้ามีปัญหาขึ้นก็ให้พักนิ่งๆเอาไว้ก่อนในวันนี้นะครับ อย่าไปเคลื่อนไหวอะไรมากนักนะครับ ถ้าไปเคลื่อนไหวมากนัก บางทีก็จะทำให้ความรักความสัมพันธ์ ขยายตัวออกกว้างกว่าเดิมก็ได้นี่ก็ต้องรอบคอบนะครับ พักในส่วน พื้นที่ของตัวเองเมื่อสบายใจสบายอารมณ์ จิตใจเบิกบานด้วยกันแล้วก็มาคุยกัน ก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีต่อไปนะครับ ส่วนเลขหน้าไพ่ของชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับ ก็มี 184 และก็ 10 นะครับ ก็ขอให้ชาววันเสาร์มีความสุขสดใส มีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ มีรัก มีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับ ขอบคุณครับ